สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะอ่าพระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะสำหรับวันนี้อ้อ อี พี ที่สามร้อยสิบแปดนะคะ พี่พบกันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้ก็มีพระค่อนข้างหลากหลายรายการนะคะ นี่มีเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ พี่อันนี้จะเป็นเหรียญอ่ารุ่นรวยล้านล้านนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่ได้มานะคะหมาดๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ นี่ อ่าเกจิดังแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะคะอ่าเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่รอชมกันได้เลยนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจองค์ไหน อ่าโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ สนใจองค์ไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะเบอร์โทรอ่าเบอร์โทรนะคะ ตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ พี่เบอร์ศูนย์หกสองเก้าสามหกเจ็ดแปดสองหนึ่งนะคะ พี่ อ่าส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะอ่าสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดไม่มีไลน์ยังไงก็โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะพี่นะ ไลน์ ไอ ดี ก็ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ พี่อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยแล้วกันนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระแก้วนะคะ อ่าจะเป็นพระแก้วนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรูปหล่อพระแก้วกุฮอตนะคะอ่าสายเหนือนะพี่นะจะเป็นพระสายทางเหนือนะคะอ่าแถวภาคเหนือนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่จะมาลงอ่าปิดทองนะคะ พี่องค์นี้นะคะ จะมีรอยคราบดินนะคะ ติดอยู่นะคะ องค์นี้ อ่าจะมีรอยคราบดินติดอยู่นะคะ พี่เป็นพระแก้วกุฮอตนะคะอ่าเป็นพระโซนอ่าทางเหนือนะคะ พี่องค์นี้นะคะ สภาพสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นี่สภาพสวยเลยนะคะอ่าเป็นไปเหมาบ้านมานะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าชุดพระชุดนี้นี่ไปเหมาบ้านมาอ่าทาง แถวทางเหนือนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่สำหรับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทอ่าสนใจขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ เรายินดีนะคะ พี่องค์ต่อไปกันเลยเนาะอ่าองค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ พี่เป็นรายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่องค์นี้นะเป็นเหรียญ อ่าหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่วัดสะพานสูงนะคะนี่เลย อ่าเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะสำหรับเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะพี่นะอ่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมขอบเก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่พี่ดูสภาพ อ่าสภาพเหรียญนี่อ่าเห็นชัดเจนเลยนะพี่นะนี่สภาพเหรียญนี่เก่าเก็บจริงๆนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่รายการที่สองนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถาม ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ กันได้ทางไลน์นะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ องค์นี้ ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญกลมของ อ่าอุปชาอีนะคะ พี่ อ่าเป็นเหรียญกลมของอุปชาอีนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนนะคะ อ่าเป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ พี่เหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนนะคะ เป็นเหรียญอ่าพระอุปชาอีนะคะ นี่เลยนะคะนี่ อ่า แจกเป็นที่ระลึกในการสร้างโรงเรียนนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าอ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ เหรียญกลมนะคะ ของอุปชาอีนะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนนะคะอ่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยเลยใบหน้าใบตาท่านนะคะ ติดชัดเลยนะคะ พี่นี่ร่องรอยการปั๊มนะคะ สวยงามนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญกลมนะคะ เหรียญรุ่นสร้างโรงเรียนนะคะ ของอุปชาอีเอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้นะคะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นตะโพนเก่านะคะ ของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะ อ่าเป็นตะโพนเก่านะคะ ของหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นี่อ่าพี่นี่เลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ จะอุชานลงค์นะพี่นะ เป็นตะโพนเก่าๆนะคะ พี่พี่ดูสภาพตะโพนนะคะนี่ อ่าตะโพนเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่พี่ดูสภาพนะคะ เก่าๆอ่ารอยเนื้อปุๆนะคะ องค์นี้นะคะ นี่สภาพนะคะ อ่าเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นตะโพนเก่านะคะ นี่อุชานลงค์มานะพี่นะด้าน อ่าด้าน อุชานลงค์ทั้งสองข้างเลยนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ อ่าสำหรับตะโพนองค์นี้นะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับองค์นี้ อ่าขอราคาเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่ห้านะคะ จะเป็นรูปหล่อนะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตา องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่านะคะ พี่รูปหล่อโบราณเก่านะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ พี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะสำหรับองค์นี้ นี่เลยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ พี่สภาพสวยสมบูรณ์ อ่าองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินอ่าเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่านะคะ พี่พี่ดูร่องรอยเนื้อโลหะเก่าๆนะคะ อ่าเนื้อโลหะเก่าๆเลยนะคะ พี่ใต้ก้นนะคะ นี่เลยนะพี่นะใต้ก้นนะคะ สภาพเนื้อโลหะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพสวยเลยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะอ่าเป็นรูปรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่สำหรับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ เรายินดีนะคะ พี่ อ่ายินดีรับทุกสายเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสอง เก้าสามหกนะคะ เจ็ดแปดสองหนึ่งนะคะพี่ อ่าส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่หกนะคะ จะเป็นปิดตาของหลวงปู่ไข่นะคะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่ อ่าสภาพเนื้อมันๆเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะนี่เลยนะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่ไข่ สภาพเนื้อมันๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อมันจัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าปิดตาปู่ไข่นะคะ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ เปิดราคาไว้นะคะ องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่สำหรับอ่ารายการที่หกนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่ปิดตาปู่ไข่นะคะ อ่าเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ ปิดตาปู่ไข่สภาพเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่ รายการต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ ของหลวงปู่หลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบ อ่าเป็นเหรียญพระอุปชาอีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ เป็นเหรียญออกขาวๆนะพี่นะเหรียญนี้นี่ สวยงามนะคะ เป็นเหรียญที่สวยงามเลยนะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ ติดชัด อ่าใบหน้าใบตาท่านนี้ติดชัดเลยนะคะ ด้านหลัง อ่าที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะ ปีพศสองสี่เจ็ดสาม อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะร่องรอยการปั๊มนะคะ สวยงามนะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่อักษรอักขระนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะนี่เลยนะคะ เป็นเหรียญอุปชาอีนะคะ ปีสองสี่ เจ็ดสามนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่แปดนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ อ่านี่จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ อ่าเป็นเหรียญปีสองสี่เจ็ดห้านะคะ พี่อ่าเหรียญวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ในงานหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะคะ ปีสองสี่เจ็ดห้านะคะ เป็นเหรียญกลมนะคะ พระแก้วมรกต อ่านี่เลยนะคะ เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะนี่ อ่าจะมีร่องรอยการใช้มานะคะ พี่อ่าเหรียญนี้นะคะ เอาไป อ่าเหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญกลม อ่าเหรียญกลมพระแก้วมรกตนะคะ วัดศรีสัสอ่าวัดศรี รัตนศาสดารามนะคะ ปีสองสี่เจ็ดห้านะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญนี้นะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่เก้านะคะ อ่ารายการที่เก้านะคะ พี่จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ องค์นี้จะอ่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ พี่นี่อกใหญ่ๆวงแขนกว้างๆนะคะอ่าเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นี่เนื้อหามวลสารแก่งเก่าเลยนะคะพี่ อ่าเนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะ พี่สำหรับสมเด็จองค์นี้นี่สวยงามจริงๆนะคะ สภาพเนื้อมันๆอ่าเนื้อหานี่มันจัดเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่เนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะ พี่ อ่าพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ สนใจองค์ไหนติดต่อสอบถาม อ่ากันเข้ามาได้เลยนะพี่นะยินดีรับทุกสายนะคะอ่าเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จเก่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยงามมากนะคะ พี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ อ่าเหรียญพระครูวิสุทธ์นะคะศิลาจารย์นะคะหรือหลวงพ่อพิงค์นะคะปีสองสี่แปดสาม อ่าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนี่ด้านหลังจะเป็นพระพุทธอ่าพระพุทธรูปนะคะนั่งสมาธิแบบนี้เลยนะคะพี่เอาไป อ่าเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นี่ด้านด้านข้างนะคะขอบข้างนี่สวยงามเลยเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะ รายการที่สิบนะคะเอาไปแปดร้อยบาทอ่ะต่อไปนะคะรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเหรียญนี้นี่สวยงามจริงๆนะพี่นะดูสภาพเหรียญนะคะพี่ อ่าเห็นกระไหล่ทองวิบวับเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญ สวยงามนะพี่นะใบหน้าใบตาท่านนะคะสวยจริงๆนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนี่เลย อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ด้านหลังจะเป็นยัน ยันขอเบ็ดนะคะพี่องค์นี้นะ อ่าเหรียญเนื้อทองแดง กาไหล่ทองนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทพอ อ่าเปิดราคาเบาๆนะคะราคาไปต่อได้นะคะพี่รายการที่สิบเอ็ดเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบสองนะคะจะเป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นี่ด้านหลังจะเป็นปิดทองนะคะมีรอยยันนะคะพี่องค์นี้ อ่าด้านหลังจะปิดปิดทองนะคะมี รอยยันนะคะนี่เลยนะคะพี่นี่ อ่าเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะไม่ทราบที่นะคะสำหรับ อ่าองค์นี้นะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเป็นเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่จริงๆนะคะพี่จะมีปิดทองนะคะลงยันนะคะแบบนี้เลยนะคะนี่เอาไปแปดร้อยบาท อ่าสำหรับเบี้ยแก้เก่าไม่ทราบที่องค์นี้นะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะจะเป็นสมเด็จลงรักเก่านะคะองค์นี้ อ่าจะมีรอยคราบรักปิดทองนะคะองค์นี้นะคะนี่สภาพนะคะ อ่าสภาพสวยเลยนะพี่นะสมเด็จลงรักปิดทองเก่านะคะองค์นี้รักสภาพดำเลยนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่ สภาพสวยเลยนะคะพี่องค์นี้นะ อ่าสมเด็จลงรัก อ่าสมเด็จลงรักเก่านะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบสาม เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้นะ อ่าสภาพสวยเลยนะคะพี่ไม่มีบิ่นไม่มีซ่อมไม่มีแตกไม่มีหักอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะพี่นี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะขอคนสนใจจริงๆเท่านั้นนะคะ อ่าขอคนพร้อมปิดเท่านั้นนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสาม ต่อไปนะคะรายการที่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญรห้านะคะอ่าเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะบรมราชาธิราชนะคะจะเป็นเหรียญ อ่าเสด็จกลับจากยุโรปนะคะพี่รศหนึ่งสองหกนะคะ อ่าเป็นเหรียญเสด็จกลับจากยุโรปนะคะพี่รอสอหนึ่งสองหกเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะพี่นะเหรียญนี้นี่ พี่ดูอ่าอักษรอักขระนะคะสวยงามนะพี่นะนี่ ร่องรอยการอ่าบล็อกนะคะนี่ชัดเจนเลยนะคะพี่ อ่าด้านขอบข้างนะคะ ด้านหน้านะพี่นะนี่สภาพสวยเลยนะคะเป็นเหรียญรอห้านะคะพี่เป็นเหรียญเสด็จกลับจากยุโรป อ่าปีรศหนึ่งสองหกนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบสี่นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทอ่าฟังไม่ผิดนะพี่นะเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่สิบห้านะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะเหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะปีสองห้าศูนย์สามนะคะเป็นเหรียญพระครู ยานวิราชนะคะหรือหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะอายุแปดสิบสองพรรษานะคะ อ่าใบหน้าใบตาท่านนะคะคมชัดนะพี่นี่เลยนะคะด้านหลังนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำ อ่าเหรียญนี้นะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะปีศูนย์สามเอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นพระสมเด็จวัดพับนะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะพิมพ์นี้ อ่าเป็นพระสมเด็จวัดพับนะคะลงรักปิดทองนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่ เนื้อหานะคะชัดเจนเลยนะพี่นะเนื้อหาชัดเจนเลยนี่ อ่าสมเด็จวัดพับนะคะองค์นี้นี่สภาพเนื้อแตกลานแบบนี้เลยนะคะตรงตามรูปเลยนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสมเด็จวัดพับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาท อ่าสภาพสวยเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมเรายินดีรับทุกสายนะคะสนใจอ่าถูกถูกใจองค์ไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่ องค์ต่อไปนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่เหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะคะสำหรับเหรียญนี้นี่อ่าเป็นเหรียญ อ่าอ่าจะเป็นเหรียญต่อโค้ดกรรมการนะคะพี่เป็นเหรียญต่อโค้ดกรรมการนะคะ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดอ่าเขียนว่าที่ระลึกสร้างกุฏิวัดสระแก้วนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่าเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ อ่าดูพี่ดูสภาพใบหน้าใบตาท่านนะคะเป็นเหรียญต่อโค้ดกรรมการนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะวัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมานะคะเหรียญนี้ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณต่อโค้ดกรรมการเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการต่อไปกันเลยนะคะจะเป็นรายการที่สิบแปดนี่เลยนะพี่เอาไป อ่า อันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะอันนี้จะไม่ได้ตัดปีกข้างนะคะพี่ อ่าจะเป็นเหรียญกรรมการนะคะเหรียญกระไหลทองนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทอง อ่าต่อโค้ดกรรมการนะคะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะนี่สภาพเหรียญนะคะ สวยงามนะคะพี่สภาพเหรียญนี่สวยงามเลยนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์เจ็ดเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะศิษย์ทอสร้างถวายนะคะเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะไม่ได้ตัดปีข้างนะพี่นะ อ่าเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกต่อโค้ดกรรมการนะคะปีสองห้าศูนย์เจ็ดเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการต่อไปกันเลยนะคะจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะอ่าเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะพี่นะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะน่าจะออกวัดหนองหลวงนะพี่นะจะมี อ่าจีวรนะคะพันอยู่นะพี่นะนี่พี่ดูใบหน้าใบตาท่านนะคะ อ่าเป็นโลเนื้อโลหะทองผสมนะพี่นะพี่ดูเนื้อโลหะนะคะ เก่าจริงๆนะพี่นะพี่ดูเนื้อโลหะนะคะนี่อ่าสวยงามเลยมีจีวรนะคะนี่ชัดเจนนะคะพี่มีจีวรพันอยู่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่ อ่าจะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะนี่เนื้อโลหะนะคะเป็นเนื้อโลหะเก่าๆนะพี่นะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองหลวงนะพี่นะองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยม อ่าจะอยู่ในเลี่ยมสวยเลยนะคะพี่สำหรับ อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สิบเก้า อ่ารายการที่สิบเก้านะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่กันได้ทางไลน์นะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะจะเป็นตะกรุดนะคะพิสมรนะคะ อ่าเป็นตะกรุดพิสมรนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่อันนี้จะลงอ่าลงรักถักเชือกลงทองเก่าๆนะคะพี่รักสภาพนี่เลยนะพี่นะนี่ สภาพรักนะคะมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ถักเชือกเก่าๆนะคะนี่ถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับอ่าตะกรุดพิสมรนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะ อ่าเอาไปหกร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบ อ่ารายการที่ยี่สิบนะคะพี่เอาไปหกร้อยบาทนะคะพี่ฟังไม่ผิดนะคะพี่เอาไปหกร้อยบาทพอนะคะองค์นี้เปิดราคาเบาๆกันเลยนะคะต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้ของวัดเกตชัยโยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเลย สวยเก่าเก็บเลยนะคะพี่เหรียญนี้นี่สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ อ่าเป็นเหรียญนะคะของอ่าเหรียญสภาพใช้นะคะวัดเกตชัยโยนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะพี่นะ เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเป็นเหรียญสภาพสวยนะคะพี่ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆนะคะพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้ อ่าเอาไป หนึ่งพัน บาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่เป็นเหรียญอ่าเหรียญห่วงเชื่อมเนื้อทองแดงเก่านะคะ อ่าเหรียญพระพุทธชินวงศ์นะคะเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะพี่เหรียญนี้นี่อ่าเป็นเหรียญที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดป่าคลองนะคะปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะนี่เป็นเหรียญ อ่าเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินวงศ์ อ่าปีสองสี่ อ่าปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้อ่ารายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อศิลาเลยนะพี่นะนี่เลยนะคะอ่าเหรียญอ่าเกจิดังแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะคะพี่ตอนนี้นี่โด่งดังมากนะคะองค์อ่าเหรียญนี้นี่เป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นรวยล้านล้านนะคะเหรียญนี้ อ่านี่เลยนะคะวัดจุรามณีนะคะนี่เส้นสายลายยันนะคะชัดเจนนะพี่นะ อ่าเหรียญเป็นเหรียญรุ่นรวยล้านล้านนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ปีสองสี่หกหก อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะพี่เป็นเกจิดังแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะนี่เลยนะคะ อ่าใบหน้าใบตาท่านนะคะชัดเจนนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ อ่าเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสนใจนะคะโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะเหรียญสภาพสวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่อ่ะ ต่อไปนะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์ อ่าเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า อ่าปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเก่าเก็บนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยเก่าเก็บเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะนี่เลยนะคะ ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บ เป็นเหรียญอ่าเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะใบหน้าใบตาน่าจะช้ำๆนิดนึงนะพี่นะนี่เลยนะคะปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะเอาไปแปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ อ่าอายุครบแปดสิบสามปีนะคะพี่เป็นเหรียญอ่าเนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะคะปีสองสี่เจ็ดแปด อ่านี่เลยนะคะเหรียญให้เป็นที่ระลึกในงานฉลองศาลานะคะ อ่าปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะคะเหรียญนี้นะคะนี่เหรียญสภาพเก่าเก็บ อ่าเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะอายุครบแปดสิบสามปีนะคะ พระจันทโชตินะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่เงินนะคะเอาไป อ่าเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทพอนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะจะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะปีสองสี่หกหกนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้อ่าเหรียญที่ระลึกในงานศพนะคะปีสองสี่หกหกนะคะไม่ทราบเกจิอาจารย์จริงๆนะพี่นะ อ่าไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะว่าเป็นพระที่ไหนนะพี่นะไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ นี่เลยนะคะใบหน้าใบตาท่านนะคะแต่เขียนว่าพระครู พระครูอาจารย์โสพลนะคะอายุห้าสิบเอ็ดพรรษานะคะนี่เลยนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่เลยนะคะสภาพเหรียญตามรูปเลยนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทพอนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะคะองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ อ่าเป็นพระปิดตาพ่อแก้วนะคะจะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะลงรักปิดทองนะคะเนื้อเก่าๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะอ่าเลี่ยมเก่าลักล่อนๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่องค์นี้นะ อ่าเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะตามรูปเลยนะพี่นะตามรูปเลยนะคะพี่สำหรับปิดตาพ่อแก้วองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทพอนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสนใจติดชมอ่าสนใจถูกใจองค์ไหนนะคะพี่โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะนี่สภาพเหรียญนะคะ อ่าออกแดงๆนะคะจะมีรอยจานนะคะชัดเจนเลยนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะจะมีรอยจานชัดเจนนะคะสภาพเหรียญนี่ สวยงามนะคะพี่สภาพเหรียญนี่สวยงามเลยนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนเอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่ดูนะคะวัดสระแกปีสามหนึ่งนะคะสำหรับเหรียญนี้นะ อ่าเหรียญพรหมปัญปัญโยนะคะหรือหลวงปู่ดูวัดสระแกนะคะศรีอยุธยา ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะองค์นี้จะอยู่ในซีลกระดาษเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ อ่าจะอยู่ในซีลกระดาษเก่าๆเลยนะคะเหรียญกลมนะคะของหลวงปู่ดู่วัดสระแกนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะอ่าสภาพเหรียญนี่สวยงามนะคะพี่สภาพเหรียญนี่สวยงามเลยนะคะเหรียญคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่เหรียญคมชัดสมบูรณ์เลยนะคะเหรียญใบหน้าใบตาชัดเจนนะคะ อ่าเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบนะคะจะเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะองค์นี้ อ่าพี่ดูสภาพนะคะมีรอยคราบกุนะคะนี่คราบกุคราบดินนะคะอ่าเก่าๆเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะสภาพเก่าเลยนะคะองค์นี้ อ่าเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสเลยนะคะพี่องค์นี้นี่สวยงามนะคะเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมนี่โอ้โหเก็บไว้ สวยมากนะคะพี่องค์นี้นะคะเอาไปองค์นี้นะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะคะรายการที่สามสิบ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สำหรับรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้นี่สวยงามนะคะพี่เนื้อโลหะออกเขียวๆนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าเนื้อโลหะออกเขียวๆเลยนะพี่องค์นี้นะคะนี่เลย อ่าสภาพนะคะนี่เลยนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพิมพ์นี้นะคะนี่เนื้อโลหะออกเขียวๆเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะองค์นี้สภาพสวยเลยนะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาท ต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสองนะคะจะเป็นสมเด็จเก่านะคะองค์นี้นี่สภาพสวยจริงๆนะพี่นะ เนื้อสวยมากนะคะพี่นี่เนื้อหามวลสารนะคะเกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยอกใหญ่ๆสวยๆนะคะพี่องค์แขนกว้างๆเลยนะคะองค์นี้นะคะจะมีรอยคราบกุคราบดินนะคะ อ่าติดชัดเจนนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่สภาพสวยเลยนะคะองค์นี้ สวยงามเลยนะคะพี่สภาพสวยงามจริงๆนะคะสมเด็จองค์นี้นะคะรายการที่สามสิบสอง เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะสมเด็จเก่าองค์นี้นะคะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะสำหรับ รายการที่สามสิบสองนะคะต่อไปนะคะรายการที่สามสิบสามนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะพี่เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่พี่ดูสภาพเหรียญ สวยงามนะคะพี่เหรียญนี่สวยงามชัดเจนนะคะพี่เหรียญนี้นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเหรียญนี้ อ่าเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นเหรียญที่สภาพสวยคมชัดเลยนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบสามนะคะ อ่ารายการที่สามสิบสามนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่องค์สุดท้ายนะคะรายการที่สามสิบสี่นะคะจะเป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะ อ่าเป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพีนะคะอ่าองค์นี้นี่เป็นพระผงนะคะพี่ อ่าสภาพสวยเลยนะคะพี่องค์นี้นะ อ่าเป็นพระพุทธอ่านั่งสมาธินะคะเป็นพระผงของหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพีนะคะองค์นี้นะคะ อ่าสภาพนะคะเก่าเก็บเลยนะคะพี่องค์นี้นี่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวสวยงามนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวสวยงามเลย เอาไปแปดร้อยบาทนะคะพี่รายการที่สามสิบสี่นะคะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สามสิบสี่นะคะพี่แปดร้อยบาทสนใจถูกใจองค์ไหนนะพี่นะโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะราคาเปิดไว้ให้เรียบร้อยนะคะพี่เปิดราคาไว้ในคลิปเรียบร้อยชัดเจนนะคะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะขอบคุณนะคะพี่พี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่นะคะที่เข้ามาชมนะคะ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ